สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดของวันที่ 20 นะครับพฤศจิกายน 2567 นะครับฮานอยกาชาดก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิง ทุกวันทุกวันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาชมกันเลยนะครับ1 2 3นะครับ1551นะครับ1661 1771 1881 1991นะครับ2552 2662 2772 2882 2992นะครับ ถ้า3มาล่ะ3ก็คู่กันกับ5 6 7นะครับตามนี้นะครับ ตัวโตขึ้นเนาะ ครับ5 6 7อยู่ข้างหน้านะ นี่5 6 7อยู่ข้างหน้า5 6 7อยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้ก็5 6 7นะครับ เด่นนะครับชวนชอบค่อยนำไปใช้นะครับ เด่นจะอยู่ส่วนหน้านะครับตัวนี้นะ อันนี้ก็เด่นนะครับตามนี้นะครับอันนี้ก็เด่นนะครับ นี่ครับ หนึ่ง หนึ่งเด่นนะ ก็ไปลูดไปวิ่งนะครับประมาณนี้ หนึ่งใช่ไหม เริ่มง่วงแล้ว เริ่มง่วงแล้ว ถ้าอ่านช้ามันจะง่วง ถ้าอาจารย์อ่านช้า1551 1661 1771 1881แบบเนี้ยมันจะค่อยๆง่วงไปง่วงไป ถ้าอ่านไวๆสมาชิกก็จะ ตามไม่ทัน1551 1661 1771 1881 1991เงี้ย รับรองว่าไม่ง่วงแต่มันจะสลบเลยเพราะว่ามันเร็วเกินไปนะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะจบแล้วนะครับ ตามนี้นะครับครับโอเคครับ ครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ <laughs>